เอาไปชิไป ยอด
เห็นนะดิ
ออกเลยตัดแบบสะสองวิ
ที่เหรอใช่เหรอ มาตั้ง เห็นมาก่อน
เออสี ก็แบบดีไซน์ดีไซน์เฉยๆ เออ นี่นะครับทั้งหมดทั้งมวลที่ทำมาทั้งหมดนี่นะครับภรรยาผมเขาให้ผมมารีวิววันนี้ของ Intex เขาทำบริษัท Intex อยู่เขาบอกว่าเด็กชอบแน่นอน เนี่ยครับ Intex นี่ เนี่ยครับกล่อง นี่ครับเป็นหมีนะครับให้เด็กๆนะครับสำหรับที่ใครที่มีครอบครัวนะครับ
น้องไอชิเคนนั่นหรือปู
แบบมีมีเด็กอย่างเงี้ยครับมีน้องอย่างเงี้ยนะน้องเคยชอบชี้ลองนอนเล่นนอนให้ท่านผู้ชมดูดิเตียงหมีนะครับเป่าลม ในชุดก็จะมีอุปกรณ์เป่าลมให้นะครับมีเอามาหรือเปล่าอ๋อมันแปะนี่มันจะมีที่สูบลมอะครับ
มี
มีที่สูบลม
นี่มันมีรูปอยู่มันมีรูปอยู่
แล้วอุปกรณ์ของเราก็ นี่แค่มารีวิวอันนี้นะครับเนี่ยรีวิวอันนี้ เตรียมของมานี่ดูรอบๆมีรถเข็นนะครับ
อย่าแตงโมก่อน
แล้วก็ มีถังน้ำแล้วก็มีถังเก็บของมีเก้าอี้ไม้แล้วก็มี อันนี้โต๊ะนี่ก็ของของทาทาราดานะครับก็โต๊ะอันนี้ครับของพี่ทาราดาคือพี่ต่าย ที่ขายออนนิ่งนะครับแล้วก็มีตะเกียงเสานี่ก็ของทาราดานะครับเสาตะเกียงของทาราดานะครับ tarp ของเมืองจีนนะครับสนเจิ้นเก้าอี้ก็สนเจิ้นนะครับนี่สนเจิ้นนี่สีเขียวนะครับมากันด้วยกันสีเขียว ก็ประมาณนี้ตอนนี้เราก็อยู่ที่เขาใหญ่นะครับโหอากาศก็ค่อนข้างที่จะร้อนเลยทีเดียววันนี้ก็ต้องลาไปก่อนละกับ การรีวิวนี่มารีวิวอันนี้อันเดียวนะเนี่ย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  เนี่ยกล่องเนี้ยราคาเท่าไหร่นะบอกราคาได้ไหมครับ อย่าราคาจำไม่ได้นะครับคุณภรรยาผมก็จำไม่ได้ อันนี้จะ จะเอาไปรับไปขายหรือว่าจะยังไงจะยังไงก็ได้นะครับอันนี้ส่งด้วยนะครับ จากโรงงานโดยตรงนะครับอันนี้ไม่ใช่ไม่ผมไม่ได้รับมาขายทีนะอันนี้คือจากจากโรงงาน Intex นี่เลยนะครับ โรงงาน Intex นี่เลยนะครับโรงงานแม่เขาเลยนะครับเนี่ยโรงงาน Intex เป็นตัวแทนจำหน่ายเพียงแต่ผู้เดียวเลยนะครับคือที่นี่ อ้าวไม่ใช่ตัดออก มีสองที่อ้าวแม่ก็บอกมีสองที่มีที่ไหนนะ
สุริยงกับลัคกี้เวย์
อ๋อมีสุริยงกับลัคกี้เวย์นะครับนี่ตัวจริงนะครับอันนี้ มีแค่ตรงนี้นะครับสุริยงกับลัคกี้เวย์คือมีแค่สองที่เท่านั้นนะครับที่เป็นตัวแทนจำหน่ายบอกได้เลยครับ อันนี้เจอตัวเจอตัวเป็นๆแล้วครับเจอเจอตัวจริงนะครับสนใจก็เข้ามาได้ครับผมแม่ให้ผมทำคลิป มันเกี่ยวกับใส่แคมป์ไงแบบว่าเด็กไปแคมป์แล้วก็เอามาวางอะไรเงี้ยเด็กเขาก็จะเล่นเล่นไหนชี้ลองลงไปเล่นดิชี้ลองลงไปเล่นอีกทีดิ
ที่นอนก็ เชียร์เราลงก่อน เดี๋ยว
ตอนนี้เราอยู่นี่ผมก็นอนได้ด้วยนะนี่เอามา
เอ้ย
นอนมันกลางแดดไปเลยนี่โอ้โห
ถนนไฟฟ้าเลย
เออนี่ หรือจะเอาไปลงน้ำล่ะท่านผู้ชมอยากดูไหมเอาไปลงน้ำอยากดูเอาไปลงน้ำไหม
จะบ้าหรือไง
เดี๋ยวผมเอาไปลงน้ำให้ดู
เย่เย่เย่อยากเอาอยากเอา
ไม่เอาเดี๋ยวมันจะเปียกกันสิ โอ้โหนี่ก็นอนอาบแดดกันโอ้โหสุดยอดไปเลย โอ
ฟ้าลองเดิน้
เราเป็นฝรั่ง
ฟ้า ฟ้าฟ้าลองเดินตรงหญ้าดิ
อะไร โอ้ยไม่เอาเดี๋ยวก็คันเลยโอ้นอนสบายจังเลยเย้
พอยัง
ไปแล้วครับวันนี้ลาไปแล้วโอ้โหเหนื่อยมากเลยทำคลิปวันนี้ เฮ้ยลาท่านผู้ชมก่อนที่ลาท่านผู้ชมก่อน ขอบคุณผู้ติดตามด้วยนะครับที่ขอบคุณผู้ติดตามด้วย ขอบคุณผู้ติดตาม สามพัน คนนะครับ จะ สี่พัน ละอ่ะชี้ปะขอบคุณด้วยขอบคุณมากครับผมลาไปครับสวัสดีครับบาย